อะไรจะโป้น้ำหมาก
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว งวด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 นน
โป้น้ำหมาก
ว่า
ขาวไม่สวยไหมนน สวยไหม สวยไหม
<laughs> หาแล้วเรื่องว่ะ
อันนี้มานี่สวยไหม ชอบไหมชอบไหม มานี่ ชอบไหมเราชอบสเปคแบบนี้ไหม
เด็กพี่อะดิ
ฮะเขามาซ้อมมวยเนี่ย
เด็กพี่อะดิ พี่ก็ไปดูแลเขาหน่อย
เพื่อนเพื่อนน้องอันนี้เขา
เป็นน้องฟ้าจะว่าที่ฟ้าวะ
เอาเพื่อนน้องฟ้าเหรอ ชอบไหมแบบนี้ชอบไหม
พี่หลองก็ชอบแน่
เราไม่ชอบเราชอบแบบนี้แม่เราดีกว่าเออไปแล้วไป
อะไรจะโป้น้ำหมาก
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว งวดงวดงวด
โป้น้ำหมากโปหัวไหม
งวดงวดงวดโดน อืม
เอาเอาเอา
ขนรุ่น รุ่นนี้มีขนลุกไหมเนี่ย
ไม่แล้ว
รุ่นนี้ไม่มีขนลุก
ไม่เอาเอาน้ำหมากโปหัวไหม
โอ้
จานหมากเอาไหมจานหมาก
การมาก ตอนนี้กำลังเป็นคู่จิ้นนะนี่แม่
อืม
เป็นคู่จิ้นมากนะนี่ตอนนี้รู้รู้ยังเนี่ย
วันศุกร์ไปดูมวยเนี่ยไปดูมวยเนี่ย
วันไหนวันไหนนนท์
ไปวันศุกร์ไปดูมวยด้วย
วันศุกร์ไปดูมวยนะครับแล้วใครเห็นใครเห็นยายหนูนี่คือว่าถ่ายรูปได้นะ
อ่าไปไหม
ชื่อเล่นชื่อหนู
บอกว่าอะไรนะบอกไว้นะถ้าว่ามาเจอถ้าว่ามาเจอก็ไม่ขอตังค์ยาขออะไร
น้องไปไหม ขอมา
ขอหมากกระพูเดียว
พอมากับผู้
ไม่ต้องการตังค์ต้องการหมากกระพู
ไม่ไม่ต้องมาต้องมาให้ตรงให้ตัง
ตังค์ไม่เอาครับต้องการหมากกระพู
ตังตังน่ะเอาอยู่แล้วดูหน้าคนที่จะเอาไหมล่ะตัง
เออน่าอยู่แล้วใช่ไหม
เอาปะ
เอาไหมแม่
เอาก็นะ
ถ้างั้นไม่ต้องเอาหมากกระพู
เออ
เอาต่อไป
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาต่อไปเผื่อหวังหวังจะได้เป็นพันแท้
เออ นี่
จะได้ฟันเป็นแท้
แต่มันแท้
ถ้าแม่ได้ฟันไปแท้หนึ่งแสนบาทแม่ให้แม่ให้ผมกับพระจันทร์ฉายไหม
ให้คนละสองร้อย
เอาดีๆเอาดีหนึ่งแสนบาทให้สองร้อยได้ไงเอาให้เท่าไหร่อ่ะ
เอาแล้วจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
ห้าพัน
แล้ว
เอา
ยังไง
แล้วแต่แม่
เหี้ยเอ้ย วันนี้มึงเปิดก่อนนะอย่าให้มึงอย่าให้กูเปิดก่อนนะ
อะไร อะไรได้แม่พูดไปดิ
มัน
พระจันทร์สรุปว่าจะเป็นคู่กินไหมเนี่ยอ่า
คู่รักก็ได้
โอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยวันที
เออ ไอ้ชาชั่วไอ้ชาชั่ว
ปวดวะ ร่างกายกำลังเล่นงาน
เอาไหม
เออขึ้นขึ้นขึ้นคนละขึ้นคนละขึ้นคนละขึ้น เดี๋ยว พระจันทร์ฉายก็ล้วงมือขึ้นมาล้วงมือขึ้นมาโอ้ยเจอคุก
มันเปิด